สวัสดีค่ะ ตอนเย็นๆแบบนี้เราอยู่กับเคสที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับเคสนี้กับคุณหมอลูกหนูนะคะ
ใช่แล้ววันนี้เป็นเคสที่ special มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่แปลงโฉม
อ่า
special คือคุณหมอเอิร์ธของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ถามว่า special ยังไงหมอขออนุญาตซูมที่แผลก่อนเลยเนาะกับเคสต้นแขนนี่อ่าขออนุญาตนะคะก็เคสแบบนี้นะคะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ อืม ค่ะ
ดูดไขมันต้นแขนเนี่ยเป็นเคสที่เคยตัดหนังหน้าตัดหนังแขนมาแล้วนะคะ
อ่า
เมื่อ สิบ ปีก่อนเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นว่าลักษณะดูแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นรอยแผล แต่ว่าถ้าดูจากด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นรอยแผลที่เป็นแผลผ่าตัดก็เลยบอกว่าทำไมเป็นเคสยากทำไมเป็นเคสหิน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีพังผืดที่อยู่ด้านในมาถามคุณหมอเอิร์ธดีกว่า คุณหมอเอิร์ธตอนที่เราสลายไขมันอะ
ครับผม อ่า
พังผืดเยอะไหม
เยอะครับเคสนี้เยอะมากเลยเลยเลือกเป็นหัวที่ใช้ในการตัดผังผืดโดยเฉพาะเลย
อ่ะ
อืมเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้หัวเนี้ยมาใช้เป็นหัวธรรมดาเนี่ย
ปิด suction ให้หน่อย
มันมันจะทำให้การสลายพังผืดเนี่ยทำได้ยากมากขึ้นแล้วก็ใช้เวลามากขึ้นด้วย
อ่าซึ่งเคสยากแบบนี้นะคะ
อืม
จะต้องมาประเมินก่อนเนาะแล้วต้องคุยกั่บคนไข้ให้เข้าใจก่อนว่า
ครับ ใช ใช่
ตอนที่ทำเนี่ยเคสแบบนี้อาจจะช้ำ
อ่า
มากกว่าเคสปกติ เพราะว่าเราจะต้องเลาะพังผืดด้วย
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ค่ะแต่ว่าเท่าที่ดูเมื่อกี้ไขมันก็ออกมาเยอะมากเลยเนาะ
เยอะครับ
ค่ะ
อ่า
เยอะอ่า
เดี๋ยวเรามาถามคุณพี่เขาว่าไปตัดไขมันบริเวณท้องแขนมาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าหลายคนจะคิดว่าจะไม่จะไม่กลับมาอ้วนอีกนะจะไม่มีไขมันออกมาอีกเนาะเดี๋ยวเรามาถามกันว่าทำไมถึงได้มาทำการดูดไขมันที่บริเวณท้องแขนที่หลังจากตัด
ค่ะ
หลังแขนไปแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วมีปัญหาอะไรนะคะ
มันมันย้วยอะค่ะมัน
ค่ะ
มัน มันเหมือนกับเป็นถุงป่องป่องอยู่ ก้อนเดียวอะค่ะอยากจะเอาออก
แล้วตอนที่แบบว่าเนี่ยขนาดมีพังผืดที่ใต้ผิวของเราตอนที่คุณหมอเอิร์ธทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
รู้สึกกึดกึดไหม
นิดเดียวค่ะ
เรารู้เลยใช่ไหมว่าเป็นพังผืด
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะด้านนี้ยังไม่ได้ดูดไขมันอ่ะส่วนด้านนี้ เริ่มดูดละ
อ่
โอ้เริ่มเล็กลง
อ้าว
า
ไปแล้วนะคะ
เริ่มเล็กแล้ว
เห็นแล้วว่าเล็กแล้วเรียว
อ่ะดู ดูขนาดไขมันจืดออกไป
อ่า
ยังยัง ยังเหลืองเลยเนาะนี่ขนาดเป็นพังผืดงั้นเดี๋ยวเราจะมาทำอีกหนึ่งข้างให้ชมเนาะเดี๋ยวให้
อ่า
ค่ะ
คุณหมอเอิร์ธเนี่ยเก็บต้นแขนบริเวณด้านนู้นก่อนซึ่งเคสนี้ทำเป็นต้นแขนกับแผ่นหลัง
เออปีกเสื้อในครับอ่า
ปีกเสื้อชั้นในนะคะก็ถามว่าเคสนี้ special ยังไงไม่ไม่เหมือนเคสอื่นๆเนาะก็ตรงที่
ค่ะ
เคยทำตัดหนังแขนมาแล้วเพื่อให้แขนเรากระชับเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ก็
อ่
ทำสิบปีที่แล้วนะคะอ่ะก็ไม่เป็นไรถึงจะเป็นเคสยากยังไงนะคะก็สู้ตาย
ใช่
ค่ะ
ทีมแพทย์ของเราสู้ตายอ่ะ
เรามีอุปกรณ์ที่ดีครับดังนั้นเราไม่ต้องใช้แรงมากก็ได้
อ่า
ไม่ต้องใช้แรงมากก็ได้นี่เนาะก็เราเคสนี้นะคะใช้ทั้งหมดด้วยกันสองเครื่องก่อนในตอนนี้ก็คือใช้ตัว
อ่า ค่ะ โอ้
Vaser Smooth ไปเพื่อที่จะสลายพังผืดชั้นใต้ผิวก่อนเนาะแล้วก็ใช้ตัวพาวไมโครแอร์ตัวนี้นะคะที่ทำให้ไขมันเนี่ยออกมาได้เยอะเนาะต้นแขนแบบนี้เลยอ่ะอันนี้อาจจะเห็นรอยแผลชัดเจนนะคะคุณหมอเอิร์ธเขาก็สู้มากเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็แบบว่าใจเอามากเลยนะที่แบบว่าอ๋อโอเคเป็นพังผืดแต่ก็ยังสามารถที่จะแก้ได้เนาะก็
ค่ะ
ใช่ครับ
เคสใหญ่แบบนี้หรือว่าเคสยากแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะคะอ่ะ
อ่า
มาเลยเรามาดูดไขมันอีกหนึ่งข้างนี
นะ อ่าเดี๋ยวคุณผู้ช่วยเตรีย่มยกสายเลยนะคะ
โอ้โห เค เอ็ม บี คุณหมอเอิร์ธมีความตั้งใจมากๆเลยนะ
นี่ ค่ะ
นอกจากที่จะดูดไขมันหน้าท้องสวยแล้วนะคะยังเป็นเคสยากๆเคสแก้แบบนี้ก็เต็มที่เลยอ่ะมา ลูกค้าหลายๆท่านเนาะอาจจะคิดว่าการตัดหนังไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
จะทำให้หนังตึงตลอดจะทำให้ไขมันไม่กลับมาอีกเนาะก็ถ้าเราอ้วนขึ้นนะคะหรือว่าอย่างเคสนี้เนาะมีลูกมีน้องมาก่อนนะคะตัวนี้เนี่ยก็มีไขมันเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะก็วันนี้เราก็มาทำการดูดไขมันเพิ่มนะคะอ่ะไปเราก็ไม่กวนคุณหมอละนะคะขอบคุณมากๆเลยนะค
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณ
อ่
ะ
ครับคุณหมอลูกหนู
าคุณหมอสู้ๆนะ
สู้ๆนะคะโอเค
สู้ๆนะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ